สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปภาษาพาทีป หก บทที่สิบสี่ เรื่องเสียแล้วไม่กลับคืน เหมือนเดิมนะคะ ป หก แล้วครูจะไม่ได้อ่านให้ทุกตัวแล้ว แต่ครูจะหอบมาให้ทุกหน้า คนไหนที่ยังไม่ได้อ่านก็รีบอ่านนะคะลูก เทอมสองแล้ว หนูก็ปิดเสียงครูไว้นะคะ แล้วก็หยุดอ่านเอาเอง บทนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัว เนื้อหาค่อนข้างเยอะ รายละเอียดก็แยะ หลายหน้าเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ หน้าสุดท้ายแหละ บทนี้ก็จะเป็นการกล่าวถึงความรักในวัยเรียนนะคะ เป็นความรักของน้ำอ้อยกับเดช ซึ่งเป็นแฟนกัน รักกันนะคะ แต่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าผลการเรียนก็ตกต่ำ การวางตัวที่โรงเรียนก็ไม่เหมาะสมนะคะไม่เหมาะสมยังไงเอ่ย ก็คืออยู่ที่โรงเรียนก็จะนั่งประชิดโอบกอดจับมือถือแขน หยอกล้อกันด้วยภาษารัก แล้วก็ปลีกตัวไปอยู่ตามลำพังที่ปลอดสายตาคนอื่นนะคะ คุณครูก็เรียกไปตักเตือน แล้วก็เชิญผู้ใหญ่ เชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมารับทราบปัญหา และหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันแต่ก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ พอปิดเทอม น้ำอ้อยก็มาขอคุณพ่อคุณแม่จะไปตั้งแคมป์ริมหาดกับเดช แล้วก็กับเพื่อนๆอีกสามคู่ ซึ่งก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนอื่นนะคะ ไม่มีพ่อแม่คนไหนยอมให้ลูกสาวไปตั้งแคมป์กับแฟนหนุ่มที่ยังเรียนหนังสือไม่จบหรอกค่ะ น้ำอ้อยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะก็เลยถึงจุดแตกหักกับพ่อแม่ น้ำอ้อยก็ประท้วง ปิดขังตัวเองอยู่แต่ในห้องนะคะ จะออกมาเฉพาะเวลาหิวเท่านั้น ไม่พูดไม่จากับใคร สามวันผ่านไปนะคะ พี่สาวของคุณแม่ป้าใหญ่นะคะ ก็เลยมาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็มาช่วยเหลือนะคะ เอาน้ำอ้อยไปอยู่ด้วย แล้วก็มีข้อเสนอให้น้ำอ้อยทำนะคะ โดยการเลี้ยงตุ๊กตา ถ้าเลี้ยงตุ๊กตารอดไม่ทำให้ตุ๊กตาตายก็จะให้น้ำอ้อยกับเดชคบกันอย่างที่ต้องการนะคะ โดยมีเงื่อนไขอะไรบ้างเอ่ย เงื่อนไขก็คือเดชจะต้องมาถึงบ้านป้าใหญ่เนี่ยแปดโมงตรงทุกวันนะคะ กลับบ้านหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้วไม่ต้องกลัวอดเพราะป้าใหญ่มีให้กินเต็มที่ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะป้าใหญ่ก็ขอเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านเดชไว้ด้วยจะได้คุยกับพ่อแม่ให้เข้าใจนะคะ วันแรกก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ การเลี้ยงตุ๊กตาเบบีก็สนุกตื่นเต้นดี พอวันที่สองที่สามผ่านไปอ่ะเริ่มมีปากเสียงกันแล้ว เพราะว่าตุ๊กตานี้จะถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้เหมือนกับเด็กทารกเลยนะคะ เดี๋ยวก็ร้องกินนม เดี๋ยวก็นั่นนู่นนี่นะคะ ผ่านไปเพียงเจ็ดวันก็เหลือน้ำอ้อยคนเดียวที่อยู่เลี้ยงลูกเพียงลำพังนะคะ ณเดชน์ก็หายจ้อยไปแล้ว ณเดชน์ก็ ปิดโทรศัพท์หนีน้ำอ้อยเลยนะคะ ไม่รับโทรศัพท์แล้ว เรื่องนี้น้ำอ้อยโชคดีมากเลยนะคะ ที่มีป้าใหญ่ผู้ให้บทเรียนอันพิเศษสุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะคะ ทำให้น้ำอ้อยคิดได้นะคะ เพราะมีบางอย่างในชีวิตที่เสียแล้วไม่กลับคืน สรุปเรื่องนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แต่รายละเอียดปลีกย่อยเยอะ เด็กๆก็ไปอ่านเอานะคะลูกนะ มีความรักได้แต่อย่าให้มันมี อิทธิพลกับชีวิตเรามากจนเกินไปนะคะ ให้มันมีเหตุมีผลค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ